สวัสดีครับ จากช่อง Art Boom Tion Comic TV นะครับผมเด็กๆ วันนี้จะกินข้าวผัดปูนะครับผมมา
ไอ้เหี้ยอะไร อะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
นี่ น่ากินเลยครับผมมา
ไม่
สามารถซื้อได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นคู่สาขานะครับผมมา
ไอ้ 15 นาทีนี่คือ15นาที OC เหรอ
กินจังเลย
โอ้
เอาละ
ยังไม่ออกไป
ได้เวลากินแล้วผมมา โอเค
15นาที
ทานนะครับ
เดี๋ยวกูหลุดออกจากคุกก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูตำรวจไอ้สัส
รับทานเลย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จับแค่นี้ก็จับแล้วเหรอเจ๊
ทานใส่พริกด้วยครับผมเด็กๆครับ
เอาละมันเป็นกฎอ่ะมันเป็นกฎอ่ะ อะไร เฮ้ยมึงแน่จริงมึงลงมามึงลงมา
ข้าวผัดปูอร่อยจริงครับผมมา
ไอ้สัสแม่งยิงเลย โอ้ยเหี้ยติดคุก
อร่อยจริงๆนะผมมา
ผมขอโทษนะครับลูกพี่ผมขอโทษที่พา
จะชอบกินปลาทะเลมาก
เจ๊ มาติดคุก เอ้าในคุกก็ห้ามต่อยนะ ไอ้เหี้ยเผาแม่งเลยโรงพักอะ
แต่จริงๆนะเด็กๆคุณทางบ้าน
อยากมวยกับตำรวจอะ
พอ หายดีครับผมครับ เป็นบ้างเด็กๆสนุกไหมครับ น่าอร่อยไหมครับ
เจ๊เขาอยู่ข้างบนเขาได้ยินเสียงเราด้วยอะ
ชอบกินใช่ไหมครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นคู่สาขาเหมือนเดิมครับผมมา
อยากไฟเดียวกับตำรวจครับ
ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กด subscribe นะครับผมมา กดกริ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 
อันนี้มันคุก
เดี๋ยวรอคลิปมาใหม่เป็นเหมือนเดิมผมมา
มันคุกมันต้องขึ้นเรือนจำใช่ไหม
สามารถกดติดตามช่อง
ถ้าเรือนจำจะเป็นอีกที่หนึ่งใช่ปะ
Art Boom Tion Comic TV นะครับผมมา ขอตัวนาคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปช่องดู Art Boom Tion Comic TV ได้เลยครับ